อยู่ดีมีแรงอยู่แดงมีฮี บ่มีแนวบ่มีแนวถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่ง บ่มีแนวถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งเข้าสวนอีกแล้วพี่น้อง เข้าสวนเข้าสวน จักเสียงหมาเห่าอิหยังบุนี่แตกแซวแซวอยู่ ผักกาดเขียวตัวนี้ ตาสะออน ถ่ายคลิปยามใดต้องมีนางยามนั้น สะออนนางกำลังงาม อืม นอกนั้นเก็บไปคั้นส้มหมดแล้ว ไอ้ที่เหลือ เหลือรอดจากทาก ตื่นแต่เช้า นึ่งข้าวเป่าไฟ เสียงงัวอิหยังมาร้องแต่เช้าแท้บัดนี้ คือเสียงงัวน้อยร้องหาพ่อหาแม่มันติ รึจั่งใด อยู่ในกล้องหมู่เจ้าสิบ่ได้ยินดอก แต่ว่าข้อยยืนอยู่นี่ข้อยได้ยินเสียงงัวน้อย คือเสียงงัวน้อยมันร้อง เว้าเรื่องเสียงงัวน้อยร้องแล้วก็คิดพ้อสมัยแต่กี้ สมัยแต่กี้งัวเสีย อืม งัวเสียบัดนี้ เขาเจ้าไปหางัวเนาะ เอิ้นไทบ้านไปหางัวช่วย งัวเสีย สมัยก่อนนี่ เอิ้นไทบ้านไปหาช่วย เขาเจ้าก็ร้องจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ย่างเข้าป่าที่มันหายเข้าไปอะ ย่างเข้าป่าที่มันหายเข้าไปก็พากันร้องเป็นเสียงงัว ร้องเอิ้น แต่ก่อนมันหั้นป่าหลายเนาะ มันโคกมันป่าหลายสมัยก่อนนี่ เป็นเด็กน้อยไปเลี้ยงงัว เผลอนอนหลับซะแหล้วเพิ่น งัวลัดเข้าโคกบัดนี้ หางัวบ่เห็นแล่นไห้เข้ามาในบ้าน มาบอกอีพ่อกับอีแม่ ไห้เข้ามาในเรือน มาบอกอีพ่อกับอีแม่ว่างัวเหี่ย งัวเหี่ย อีแม่งัวบ่เห็น เป็นจั่งใดรู้อยู่บ่ ถูกตีซั้นแหล้วเพิ่น ไปเลี้ยงงัวแนวใดคือจั่งให้งัวเหี่ย เลี้ยงงัวแนวใดคือให้งัวเสีย เป็นหยังคือบ่เบิ่งดีดี เผลอนอนหลับเดะนี่แม่นบ่ว่าซั้นว่าเลารู้เลยว่าซั่นเถาะ รู้ว่านอนหลับ โอ้ย บักพริกหยวกเป็นหน่วยพี่น้อง พริกหยวกเป็นหน่วย ตื่นตีสี่ ตีสี่กว่ากว่า แต่ว่าตอนนี้ก็ตีห้ากว่ากว่าแล้วล่ะพี่น้อง อันนี้พริกหยวกเป็นหน่วย อันนี้ก็จักแม่นพริกอิหยังดอกพี่น้อง จักพริกหยังเป็นพริกหยังดอก นี่ เป็นหน่วยจั่งรู้ เพราะว่าเพาะหลายพริกเหลือเกิน อั่น ต้นบักพริกไอ้ พริกปีศาจข้อย ข้อยตัดใบตัดยอดออกเบิด ตัดออกเกลี้ยงหมดเลย ใบเก่าเพิ่น เพิ่นกำลังแตกยอดขึ้นใหม่ อือ กำลังแตกยอดขึ้นใหม่ แนมบ่บุ กล้องไปทางมือไปทาง เว้าไปอย่าง <laughs> โอ้ยเนาะ อืม อันนี้เป็นซะนี่ ใบเหลืองหมด ถือซะว่ามาฟังยามมื้อเช้า เอ๊ย ยามมื้อสาดว่า โอ๊ยเนาะ จักสิฟ้าวเว้าไปไสดอก ถือซะว่ามาตื่นขึ้นมาฟังเสียงธรรมชาติยามมื้อเช้า ผู้ใด ผู้ใดตื่นเช้าบ่ทันก็มาเบิ่งข้อยมาฟังข้อยพี่น้อง เสียง เสียงไก่เสียงนกยามมื้อเช้า ผู้ลางคนก็ตื่นบ่ทันเนาะ อืม ผู้ลางคนก็บ่เคยได้สัมผัสว่าบรรยากาศยามมื้อเช้ามันสิเป็นจั่งใด เพราะว่าเพิ่นตื่นบ่ทัน บางคนเพิ่นก็เฮ็ดงานกะดึก ห่าลางเทื่อก็อยากตื่นแต่เช้าอยู่ก็ตื่นบ่ทันจั่งซี้ ก็มาฟังข้อย เออ ข้อยสิถ่ายคลิป ข้อยสิพาหมู่เจ้ามาฟัง มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า เป็นจั่งใดล่ะว่าติ ก็จั่งซี้แหล้ว เนี่ย บรรยากาศยามมื้อเช้าเนี่ย มืดตื้อตื้อซั้นแหล้วนี่ <laughs> มืดจั่งซี้ล่ะ มืดจั่งซี้ล่ะ เออ งึดหลาย คนผีบ้ามันตื่นหยังแต่ตีสี่ตีห้าว่าติ ผู้ลางคนเขาเจ้ายังนอนคลุมโปงบ่ทันได้รู้เมื่ออยู่ อากาศแฮ่งหนาวหนาว มื้อนี้หนาวเด้อพี่น้อง ตอนแรกตั้งใจว่าสิดังไฟผิงเดะแต่ตอนแรก อืม บัดนี้ โอ๊ย คันได้ดังไฟผิงแล้วมัน มัน มันบ่อยากเฮ็ดหยังเดะพี่น้อง อืม โอ๊ย เดี๋ยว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 ข้อยไปเปิดน้ำใส่อั่นเห็ดตับเต่าไว้เดี๋ยวเด้อ อิหยังท่วมแล้ววะ โอ้ แม่น้ำท่วมแล้วบ่ ข้อยปล่อยน้ำไว้พี่น้อง น้ำมันไหลค่อย โอ้โฮ นี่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 มีแล้วตั่วนี้ นี่ มีแล้วน้ำ มีแล้วน้ำ ข้อยเปิดน้ำใส่ อื้อ เห็ดตับเต่าไว้ มันไหลค่อย คันสิยืนรดมันก็พอจอกแจ้งนี่ล่ะ ข้อยก็เลยเปิดแล้วเอาสายยางโยนใส่ไว้จั่งซี้ ให้เพิ่นไหลซึมไปจั่งซี้นะ อืม ยังบ่ทันได้เกิดดอกพี่น้อง เพิ่นบ่ทันได้ฮอดยามเพิ่นอยู่ อือ ถ้าหม้องใดเพิ่นชุ่มน้ำ เพิ่นเป็นร่อมน้ำร่อมใน จั่งอั่น เพิ่น หน้า อั่น เรือนเพิ่นมีคลองน้ำแบบน้ำมันชุ่มมันตลอดมันก็สิออกอยู่นั่นล่ะ บัดทีนี้ของ อั่น บ้านข้อยนี่มันเป็นอันนี้เนาะ มันก็ต้องรอตามฤดู รอตามฤดูกาลว่าเพิ่นสิออก พู้นล่ะ ก็ท่าเบิ่งหน้าฝนพู้นล่ะพี่น้อง เออ อันนี้เขาเจ้าก็บอกว่าให้รดน้ำไว้ อืม รดน้ำไว้นี่สงสัยสิรดเชื้อไว้บ่ให้เพิ่นตาย ใบไม้ใบหยังข้อยก็หอบมาโพะไว้พี่น้อง อืม หอบมาโพะไว้ เศษใบไม้เศษอิหยังแถวแถวนี้เวลากวาด ข้อยก็มาโยนใส่ในแปลงเห็ดตับเต่าไว้ โยนใส่ไว้ เนาะ พอเป็นขี้ฝุ่นตื่มกันไคกว่าเผาถิ้ม โอ้โห พู้นน่ะ ไหลออกนอกไปแปลงพู้นน้ำ สงสัยเชื้อเห็ดไปนำอั่น น้ำนั่นล่ะวะ แต่มันเกิดรอบรอบบริเวณแถวแถวนี้ก็แสดงว่า อั่น เพิ่นไหลออกไปนำน้ำ เพราะว่าห่าลางเทื่อฝนตกจั่งซี้นะ ฝนตกสะจั่งซี้แหม น้ำมันก็ไหลโฮง โฮง โฮงว่าซั้น โอ๊ย เว้าก็บ่ถูก ไหลโหงซึมออกไป เว้าก็บ่ถูกจักเพิ่นสิญาดเว้าไปไส เอ้ย จักเพิ่นสิญาดผู้ใดเว้า โอ๊ย งึดหลาย อื้อ เนี่ย ปล่อยไว้นี่ก่อน อื้อ นี่ ถิ้มไว้นี่ก่อน อืม เช้าแล้วพี่น้อง หกโมงเช้าแล้ว พา พาหมูออกมาย่าง เฮ้ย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  อย่านอนเกือกดินเด้อหั้นเด้อ ใส่เสื้อออกมานั่น คร้านซักเสื้อ พู้น ผู้หนึ่ง แนมในสวน มักเข้าไปย่างในสวนเห็ดตับเต่าข้อยเดะเพิ่นน่ะ นุ่งเสื้อออกมาเลยมื้อนี้บ่ได้ใส่สายจูงมื้อนี้ รัดอิงติ่งอยู่เสื้อมันก็ได้ มันตัวน้อย ตอนนี้ลงรูแล้วบัดนี้ โอ้ย มื้อนี้ฟ้าคือสีสวยแท้มื้อนี้ หกโมงแล้วพี่น้อง ฟ้าสีชมพูอ่องต่อง ไปแล้วเด้อบัดนี้ พาหมู่เจ้าเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เว้านั่นเว้านี่ฝอยนั่นฝอยนี่สู่ฟัง อยู่ดีมีแรงอยู่ดีมีฮี ปลอดโรคปลอดภัยปลอดโควิดสิบเก้า ลูกชายเทวดาก็ย่างนำก้นมาแล้วเด้บัดนี้ ไปแล้วจ้า ขอบคุณเด้อหลายเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาชม เสียเวลาเข้ามาเบิ่ง ตอนนี้ข้อยเปิดไฟเด้อพี่น้อง คันบ่เปิดมันมืด นั่นย่างนำก้นแม่มาแล้ว ย่างนำก้นแม่มาแล้ว ย่างนำก้นมาแล้ว ตามตูดต้อยต้อย อันนี้อยู่ข้างสวนผัก เปิดไฟ คันบ่เปิดก็มืดจักหน่อย แต่ว่าอยู่ในกล้องมันสิแนมเห็นชัดอยู่พี่น้อง หนูดำย่างมาพี่ลูกมา หือ สิไปไสบัดนี้ สิไปไส หือ มาทางพี่อย่าหมุนขึ้นไปหั้น